อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่คุณทำอะไรบ้านผมอะอ้าวคุณเอิร์ธคุณลืมแล้วเหรอว่าคุณจ้างผมมาเนี่ยเพื่อให้ผมไปทำห้องนั่งเล่นให้คุณเนี่ยลืมไปเลยว่าจ้างช่างมาทำห้องนั่งเล่นนี่หว่าโอ้โหแล้วคุณเล่นทุบกำแพงแบบนี้แล้วผมจะนอนไหนล่ะครับก็เรื่องของคุณครับผมมีหน้าที่ทำบ้านให้คุณก็จริงว่ะ แล้วเสร็จวันไหนครับเนี่ยถ้าเร็วหน่อยก็5 วันถ้าช้าสุดก็เดือนหนึ่งอะครับนั้นก็ผมขอ5 วันครับจัดไปครับหวังว่าคุณจะไม่ขโมยของบ้านผมนะบ้านคุณมีอะไรน่าขโมยมากเหรอครับคุณเอิร์ธก็จริงว่ะเหมือนเราด่าเลยฮะ แล้วนอนไหนดีวะแถวนี้มันก็ไม่มีโรงแรมกับรีสอร์ทให้นอนด้วยอย่าบอกนะว่า นอนบ้านอีเจ นอนบ้านอีเจก็ได้วะคงไม่ ไปหรอก เจ๊อยู่ไหมเนี่ยเจ๊อยู่มีอะไรเอิร์ธผมขอเข้าไปในบ้านหน่อยได้ไหมผมมีเรื่องจะคุยด้วยเข้ามาสิโอเค เจ๊ผมมีเรื่องรบกวนหน่อยอ่ะจะมายืมเงินฉันใช่ไหมล่ะไม่เจ๊ผมไม่ได้มายืมเงินเจ๊แล้วมาทำไมคือว่าผมจะมาขอนอนบ้านเจ๊หน่อยอ่ะจะมานอนบ้านฉันบ้านแกไปไหน บ้านผมเขา renovate อ่ะเจ๊โอ้โหเดี๋ยวนี้มีตังค์ renovate บ้านแล้วเหรออ้าวดิเจ๊นี่เจ๊ด่าว่าผมจนเหรอก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกแล้วจะนอนกี่วันล่ะ5 วันเจ๊5 วันเลยเหรอก็บ้านผมมันเสร็จ5 วันอ่ะโอเคก็ได้ฉันให้แกนอน5 วันขอบคุณครับเจ๊คนสวย แล้วให้ผมนอนไหนล่ะนู่นหลังแกเลยโซฟาโอ้โหเจ๊โซฟาไม้แข็งๆนี่นะแกจะนอนไหมล่ะ นอนครับดีแค่ไหนแล้วที่จะไม่ให้นอนในห้องน้ำดีเลยเจ๊ เย็นดีโอ้ยจะแค่ประชดอย่า โอเคเจ๊ถามหน่อยเถอะ เจ๊ใส่ชุดเดียวทั้งวันเลยเหรอฉันมีหลายชุดโอเคเจ๊นะผมไปทำงานก่อนละ จะไปก็ไปไหนก็เอ้ยจะไปไปเลยไปเอาดิเจ๊ไล่ผมเหรอ เฮ้ย ไปทำงานดีกว่าอุตส่าห์ได้เตามาใหม่แล้ว เฮ้ยหวังว่าจะมีลูกค้าในวันนี้เฮ้ย อ๋อนั่นไงลูกค้ามารอเลยโอ้ยขอโทษนะครับคุณลูกค้าที่ผมมาช้าไม่เป็นไรครับ คุณลูกค้าจะรับอะไรดีครับ สเต็กเนื้อวัวครับแล้วคุณล่ะครับสเต็กเนื้อแกะครับแล้วคุณล่ะครับสเต็กเนื้อหมูครับโอเคครับเดี๋ยวผมทำให้โอเค เนื้อวัวกับเนื้อแกะแล้วก็เนื้อหมู โอเคอยู่ไหนวะเนี่ย เนื้อหมูอยู่นี่โอเค เอ้ยไม่เอาดีกว่าเราไม่เอาของค้างคืนให้ลูกค้าเราจะย่างเลยอ่ะชุบ เฮ้ยโอเคอุตส่าห์ได้เตามาใหม่อ๋อนี่ไงย่างเสร็จพอดีเลยดีนะร้านไม่ไหม้ โอเคนั้นก็สเต็กเนื้อหมูเนื้อแกะคนไหนสั่งเนื้อวัวนะครับผมครับ อ๋อนี่ครับสเต็กเนื้อวัว นั้นก็ทานให้อร่อยนะครับส่วนของคุณลูกค้าอีกท่านรอแป๊บนึงนะครับ โอเค เสร็จหรือยังวะ โอ้ยยังไม่สุกนี่หว่าโอเคเฮ้ยเปิดประตูไว้เลยดีกว่าเฮ้ยวันนี้ขายดีเว้ย มาแต่เช้าเลยนะเนี่ยลูกค้าเนี่ยโอเค ฮึบ ฮึบอ๋อนี่ไงสเต็กเนื้อหมูเสร็จแล้วโอเค นี่ครับสเต็กเนื้อ แกะครับเอ้ยขอโทษนะครับคุณลูกค้าอ๋อไม่เป็นไรครับนี่ครับ งั้นก็ทานให้อร่อยนะครับส่วนคุณก็สเต็กเนื้อหมูใช่ไหมครับใช่ครับ อ่ะนี่ครับงั้นก็ทานให้อร่อยนะครับครับ เฮ้ยขายดีเว้ยงั้นก็นั่งรอคุณลูกค้าคนต่อไปเลยแล้วกัน เฮ้ยมืดเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยขายดีว่ะวันนี้โหรวยเว้ยดีแล้วมีตังค์จ่ายค่าบัตรลูกค้าครับร้านปิดแล้วนะครับครับ เฮ้ย ไปนอนดีกว่า หวังว่าบ้านอีเจมันคงจะไม่มีอะไรใช่ไหมหวังว่าอีเจมันจะกลับบ้านแล้วนะถ้ามันยังไม่กลับนี้ต้องรอเลยเนี่ยเฮ้ย เจ๊ผมมาแล้วเจ๊เข้ามา เฮ้ย ทำไมตัวแกเปียกแบบนี้แหละอ้าวเจ๊ก็เหงื่อไงผมนั่งอยู่หน้าเตาย่างหมูเนี่ยไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลยไป เฮ้ย เอาดิเจ๊รังเกียจผมเหรอไม่ได้รังเกียจมันเหม็นอ๋อโอเคเจ๊ เฮ้ยแม่งโดนได้อาบน้ำนึกว่าแม่โอเคนี่เหรออุ้ย ลืมบอกให้ช่างทำห้องน้ำเลย โอเค โอเคเฮ้ยสดชื่นเว้ย ฮึบเจ๊ผมมาแล้ว เจ๊ทำอะไรอยู่เนี่ยทำกับข้าว อ๋อ แกเอาด้วยไหมล่ะเจ๊ทำอะไรกินอะกะเพรา หมูกรอบปะเจ๊หมูธรรมดานี่แหละยังจะมากินหมูกรอบอะไรอีกอ๋อโอเคเจ๊ขอจานหนึ่ง เฮ้ยหวังว่าเจ๊มันจะทำข้าวผัดเอ้ยไม่ใช่ข้าวผัดดิกะเพราเป็นนะ คราวที่แล้วข้าวผัดโคตรเค็มเลยแกนินทาอะไรฉันฉันอุตส่าห์ให้นอนบ้านเปล่าเจ๊ไม่ได้นินทาอะไรเลย เฮ้ยรวยแล้วเว้ย อาแฮมจ่ายค่าฉันหรือยัง3 เดือนอ่ะเจ๊จะมาทวงเลยตอนนี้เอามาเลย3กองเอเมอโรโอ้เจ๊ผมเพิ่งขายได้เอามา แกค้างไว้นานแล้วอ๋อนี่ครับเจ๊3เอเมอโรอ่ะเดือนหนึ่งเฮ้ยอ่ะ2 เดือน3 เดือน อะแฮมอ่ะนี่ครับ3 เดือนโอเคดีมาก เจ๊แม่งเพิ่งขายได้แม่งเอาไปแล้วอะไรบัวอะไร เดี๋ยวก็ไม่เช่าร้านเนื้อเลยดิอ๋อขอโทษครับเจ๊เฮ้ยข้อหาที่แกมาล้อฉันเมื่อวานว่าฉันฉี่แตกก็เจ๊ฉี่แตกนี่หว่าน้ำมันหกใส่กระโปรงฉันเฉยๆจริงปะเจ๊ เฮ้ยเอานี่เสร็จแล้วโหเจ๊ให้น้ำผมด้วยเหรอ ถ้าไม่ให้น้ำเนี่ยเดี๋ยวแกกินติดคอตายทำไงโอ้โหเจ๊นี่เจ๊แช่งผมเนี่ยไม่ได้แช่งไปนั่งกินดีๆไปกินตรงนี้แล้วกันไม่อยากกินตรงที่นอน เฮ้ยงอมงอมเจ๊โคตรเผ็ดเลยเจ๊กะเพรามันก็แบบนี้แหละ จะดีหน่อยถ้ามีหมูกรอบเฮ้ยหมูกรอบมันแพง โอเค นี่เจ๊ฝากล้างด้วยนะเจ๊เอามาเฮ้ย เฮ้ยนั่งนอนตรงนี้แล้วเจ๊นอนไหนเนี่ยด้านบนไงอ๋อ เฮ้ยฝนตก ดีจังเลยฉันจะได้นอนอย่างสบาย เฮ้ย นี่กี่โมงแล้วเนี่ยอ๋อ 2 ทุ่มแล้วเหรอเอิร์ธฉันขึ้นไปนอนก่อนละถ้ามีอะไรก็เรียกฉันได้โอเคเจ๊ตามสบายเลยโหแล้วนั่งตากฝนด้วยนะช่างเนี่ยเอ้ยมีหลังคาอยู่นี่หว่าโอเค เฮ้ยนอนดีกว่า <laughs> ใครมาขำวะเจ๊มาขำอะไรเนี่ยอ้าวเจ๊ไปไหนเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงขำอยู่ข้างๆหูโอ้คิดไปเองแหละ <laughs> ใครมาขำวะเจ๊มันแกล้งอะไรวะเนี่ยอุตส่าห์มานอนบ้านเนี่ยโอ้ ใครมาจับขาวะอีเจ๊เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเจ๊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 อะไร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 เอิร์ธ ปูผีผีผีอะไร ผีอะเจ๊หัวกะโหลกอะมันมาจับขาผมอะเจ๊โอ้ยบ้านฉันไม่มีผีหรอกแกหลอนไปเองหลอนอะไรเจ๊มันจับขาผมเลยอะแบบจับจริงๆอะเจ๊ผมขอนอนกับเจ๊นะเฮ้ยอย่ามาอยู่ใกล้ฉันแกจะมานอนอะไรกับฉันเนี่ยนอนด้านล่างไปโอ้เจ๊ผมเห็นจริงๆแบบยืนจ้องหน้าผมเลยอะ ไหนพาฉันไปดูหน่อยได้เจ๊ลงตามผมมาเลยเนี่ยเจ๊ หายไปไหนอะ นี่แกจะแกล้งอะไรฉันเนี่ยพรุ่งนี้ฉันต้องไปทำงานอีก ไปนอนได้แล้วไป เจ๊อย่าเพิ่งไปเจ๊ โอ้โห หรือว่าเมื่อกี้แค่ความฝันวะขอตบหน้าตัวเองแป๊บนึงนะ โอเคน่าจะไม่ใช่ฝันแล้ว จะกี้ของจริงเหรอวะเนี่ย เฮ้ยแต่แม่งจับขาเลยนะเว้ย โอ้ไปล้างหน้าหน่อยแล้วกัน โอ้เมื่อกี้น่าจะฝันแหละ เฮ้ยเจ๊เจ๊ผีผีโอ้ยอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ยเจ๊ผมเจอผีในห้องน้ำอะไร แกส่องกระจกดูหน้าตัวเองเหรอโอ้เจ๊พูดแรงไปแล้วเมื่อกี้ผมเป็นผีเลยหัวกะโหลกอะเจ๊เจ๊เลี้ยงผีไว้ใช่ไหมเนี่ยจะบ้าเหรอ เฮ้ย เจ๊ผมขอนอนด้วยนะเจ๊น่ะแบ่งพื้นที่ผมด้วยโอ้ยอย่ามานอนใกล้ฉัน ผีมันจะมีจริงที่ไหนล่ะแกหลอนไปเอง โอ้เจ๊เจ๊ไม่เห็นอ่ะเจ๊ อะไร ฉันนอนมาที่นี่ตั้งแต่เกิด จะมีผีที่ไหนไม่มีเลยยังไม่เคยเห็นด้วยซ้ำเอาเจ๊นะผมขอนอนตรงเนี้ย ตามสบายอย่ามานอนใกล้ฉันแล้วก็พอโอเคเจ๊ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แกล้งฉันหรือไง เจ๊จะมาสะกิดผมทำไมเจ๊เอิร์ธตื่นอะไรเจ๊ฉันเชื่อแล้วว่าผีมีจริงเอาเจ๊เชื่อแล้วเหรอ ก็มันเข้ามานอนกับฉันเลยอุตตาไม่ใช่ผู้ชายที่เจ๊ ซื้อมาเหรอจะบ้าเหรอ มันเป็นหัวกะโหลกอะเห็นไหมเจ๊มันนอนกอดฉันเลยอะเฮ้ยเจ๊มันนอนกอดเจ๊เหรอเออใช่ เอิร์ธอะไร ด้านหลังแกด้านหลังอะไรผม อุ้ยเจ๊ตัวใครตัวมันแล้วกันนะเจ๊เฮ้ยเอิร์ธรอด้วยโอ้ไม่นอนไม่นอนบ้านเจ๊แหละโอ้ยนอนชั้นสองบ้านกูก็ได้วะช่างผมขอนอนชั้นสองนะเอ้ยระวังด้วยนะครับอันตรายโอ้ยไม่นอนแล้วโว้ยบ้านไอ้เจ๊แม่งผีเยอะชิบหายแม่งเอ้ยพรุ่งนี้นอนชั้นสองบ้านตัวเองยังดีกว่าโอ เคปูนอนตรงนี้แม่งเลย นอนแหละโอ้ย ใครมาสะกิดด้านหลังวะอุ้ยเจ๊ เออฉันขอนอนด้วยสิไปนอนบ้านเจ๊สิไม่เอาแล้วน่ากลัว เอางี้แล้วกันฉันขอนอนบ้านแกนะวันหนึ่งเอาสรุปนอนบ้านใครกันแน่เนี่ยบ้านแกแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาพามาไล่โอเคเจ๊ โอเจ๊ที่นอนพร้อมเลยนะเนี่ย โหบรรยากาศมันโคตรน่ากลัวเลยเจ๊ เจ๊มันยังอยู่ในห้องเจ๊อยู่เลยอ่ะโอ้โหเอาไงเดียเอิร์ธเอาพามาสวดเจ๊ไม่ก็เอาหมอปลามาปราบ เชื่อผมโอเคเอาเจ๊นะเตียงผมฉันไม่สนนะฉันกลัวเอาเจ๊นะเตียงผมโอ้อะไรวะโอ้นอนก็นอนวะ ผมว่าเจ๊คงจะไม่ได้ตื่นมาบีบคอผมนะไม่หรอกโอ้โห ผีหลอกวิญญาณหลอนโอ้โหมันเสียงมันตามมาอีกโอ้โหกูนอนครับ